โดยมีผลการปฏิบัติ ภายใต้ครับซึ่งท่านได้เน้น การแก้ไขปัญหายายานะครับและคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญ เจ้าที่ทั้ง เจ้าที่ตำรวจที่เรียกอย่างไรก็ได้ลักลอบจำหน่าย ลักลอบสั่ง นู่นนี่นั่นมาหมายถึงว่านู่นนี่นั่นแต่บางอย่างก็จะเป็น จะเป็นทางทางกลุ่มคนร้ายเองเนี่ยผู้ลักลอบเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนหรือเปลี่ยนจุดมาเพราะพวกนี้
นะครับที่ได้ร่วมปฏิบัติการบูรณาการการจับกุมผู้ต้องหาเกี่ยวกับทั้งทหารทั้งกรมน ทั้งตำรวจภายใต้การนำของท่านพลตำรวจตรี
เดี๋ยวมันมี เดี๋ยวอันนั้นสองคนข้างสองคนมีไม่ใช่นะเม็ดนึงนะไม่ถึงหรอก
ก็ต่อเนื่องตั้งแต่เชียงรายลงมานั่นแหละ มาตั้งแต่เชียงราย
แล้วกับ
แพ็คละหมื่นเหรอ
มันแค่เฉพาะตัวนี้ตัวเดียวไม่ต้องมีปืนไม่มีอะไรเลย บนสันปืนนะครับ ส่วนนั้นไม่ต้อง อันนั้นนัดเดียวก็จอดสนิทเหนือเนี่ยก็ไม่ต่ำเกินว่าสิบอ่ะใช่ไหมเกินว่าเลย แต่ว่าเขาทำคนเดียวเขานะพี่เจ้าที่
แสดงว่า
เนี่ยนี่นี่คือมันเจียมาอะไรมีต้นข้างหลังนี่ไงจนถึงตรงนี้ไงข้างตรงนี้แล้วกัน
อะไรรุ่นรุ่นเขาบอกโชคนะ
อันนี้ออฟ เนี่ยปืนปืนแบบอย่างเงี้ยพวกเนี้ยเอ่อก้าวนี่ทรงมาจากทางไหน แล้วก็มีอันนี้อันนี้ก้าววิ่งแล้วเนี่ยวิ่งแล้ววิ่งแล้วนี่
เมาแล้ว
ผมขอดูขอดูละเอียดตัวละเอียดที่ว่าที่เป็นบันทึกจับกุมของ
ไม่เดี๋ยวเรามีมาแล้วแกต้องมานั่งอ่านก่อนแล้วค่อย
เขา ประกอบของปืน ประกอบกับปืนของของสืบสวนห้วยงูเขา